ใครๆก็รู้ว่าไทยแท้เจอที่ไหนก็เดินเซก็เป็นอย่างเงี้ย cause we don't stop นักข่าวเขาหาว่าเราเมา that's right พวกกูเมา but we still made it to the top. Everybody say ไทยเท
Uh.
Everybody say
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุข-ศึกษารายการเดียวที่ดีที่สุดเจาะลึกที่สุดล้วงลึกที่สุดครับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับกับผมเทรนเนอร์แซกกี้นะครับวันนี้เราอยู่กันในสถานที่ใหม่รีสอร์ทแห่งใหม่นะครับก็เปลี่ยนที่แล้วแล้วก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษคนใหม่ด้วยเป็นสาวสวยน่ารักน่ารักนะครับวันนี้แหมถ้าเห็นเราต้องแบบว่านะหนุ่มๆใจละลายแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกับน้องคนนี้กันเลยดีกว่าครับผม
กูจัดให้ยังไม่เพียงยังไม่พอมึงจัดไปเคบีทมันแรงแม่เลยงานเข้าทำไมเด็กพวกนี้มันใส่กางเกงมีเลขเก้าทำไมมันขายเสียงลิงโทนเรียกเข้า It's business, you know what I'm talking about. That's right. เค เอส เด็กเขาบอกว่าขั้นเทพกูบอกว่าจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้แน่เพ่มากับพี่ดัด and the homie crazy เด็กยังถามมาพวกพี่น่ะ crazy บอกได้เลยพวกกู still high Got them dollar bill พวกกู still fly.
ขอต้อนรับน้องฝ้ายหน่อยครับ โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมครับน่ารักไหมฮะน้องฝ้ายแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายค่ะวันนี้เป็นนางพยาบาลแสนสวย
อืมรู้สึกว่าถ้าเกิดพยาบาลแบบนี้เนี่ยผมอยากจะป่วยทุกวันเลยจริงๆนะน่ารักขนาดนี้โรงพยาบาลไหนใส่ชุดนี้ครับที่รักหืม
โรงพยาบาลห้องนอนดีกว่า
<laughs> โรงพยาบาลห้องนอนมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย
มีไหมเนี่ย
ตอนนี้น้องฝ้ายทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงครับ
อ๋อตอนนี้ก็ขายของใน Facebook นะคะรับพริตตี้ด้วยแล้วก็ทำงานอยู่ร้านหมวกล็อกค่ะ
อือหือ อืมที่นครสวรรค์นะครับเห็นเขาบอกว่าที่นี่สาวๆสวยๆเพียบเลย
หมวกล็อกนครสวรรค์ ใช่ค่ะสาวๆพร้อมบริการห้าสิบกว่าคน
ห้าสิบคนเออไม่ท่ราบว่าเอาไว้รับแขกหรือว่าเอาไว้ทำอะไรคะเนี่ยเยอะขนาดนี้
ใช บริการลูกค้า
เห็นเขาว่าร้านนี้คนเต็มทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ คนแน่นทุกวันค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมอยากป่วยอ่ะแบบ <sighs> อยากแบบเป็นคนป่วยเลยตอนนี้นะฮะวันนี้ก็เลยแบบว่าเชิญน้องฝ้ายมา
ค่ะ
ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักน้องฝ้ายเองเคยมีคำถามหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างนะคะอย่างปัญหาชีวิตประจำตัวก่อนเลย
อ่า
อย่างฝ้ายอ่ะเป็นคนแต่งตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ชอบโชว์นู่นโชว์นี่โชว์นั่นมีให้โชว์
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนบอกก่อนมีให้โชว์
<laughs> รู้รู้ว่ามีให้โชว์เนี่ยรู้รู้อยู่รู้อยู่นะฮะ
อืมก็อยากถามคุณผู้ชายว่าคิดยังไงเวลาเห็นผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย
อ่าโอเคคำถามแรกให้น้องฝ้ายเลยละกันคิดยังไงกับผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซ์โดยเฉพาะเป็นแฟนเราใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่ก็กับแฟนฝ้ายจะไม่ค่อยกังวลมากกว่ากังวลกับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อประมาณว่า
นี่นู่นนี่นั่นคนอื่นเขาจะดูแบบผู้หญิงแต่งตัวแรงก็แบบเหมือนต้องแรงแน่เลยแต่ความจริงฝ้ายว่าไม่นะผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยก็แรงกว่ามีเยอะ
อ่า อ๋อ
ไป
โอเคนะครับเอางี้กันอย่างแรกก่อนถ้ามองในมุมมองของคนนอก
ค่ะ
ที่เขาไม่ใช่แฟนของน้องฝ้ายนะครับ
ใช่
ถ้าสมมติเป็นพี่หรือว่าเป็นคนอื่นผู้ชายส่วนใหญ่อะครับมักจะชอบอยู่แล้วผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซี่ เอ็ก เอ็ก น่ารักน่ารักหรือว่าเปิดบนเปิดล่างโชว์นิดโชว์หน่อยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีมุมมองที่อาจจะไม่ค่อยดีนักกับผู้หญิงที่แต่งตัวแบบนี้
ใช
หลายๆคนก็จะคิดว่าโอ้โหสงสัยจะเป็นคนที่แบบว่าง่ายแน่เลยอาจจะเป็นคนแรงๆบางคนอาจจะคิดว่าเด็กเสียแน่ๆ
่ ใช่ ใช่ ใช่
เออแต่งตัวขนาดนี้เอาตังค์ไหนมาแต่งเนี่ย
ใช่
อ่าก็เป็นภาพลบได้เหมือนกันบางทีครับเราก็ไม่สามารถจะไปแคร์ทุกคนได้ถูกไหมน้องฝ้ายแคร์ใครบ้างไหม
ใช่ ไม่ค่ะใช่
ไม่แคร์ใช่ไหม ถูกไหมเพราะว่า
มั่นใจในสิ่งที่เราทำ
เออต้องมั่นใจตัวเองถูกไหมครับและอีกอย่างคือเราแต่งเนี่ยมันก็เงินเราถ้าเรามัวไปแคร์ชาวบ้านแล้วเราก็ต้องมาแต่งตัวแบบเรียบร้อยปกปิดนั่นปกปิดนี่โหน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
จริงๆฝ้ายว่าการแต่งตัวมันไม่ได้วัดพฤติกรรมคนได้เลยอะค่ะเพราะว่า
อืม
อย่างผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยอะไรเงี้ยอะยกตัวอย่างเช่นตอนสมัยเรียนนะผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยไม่เคยมีแฟนอยู่ๆท้อง
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
อ่ะผู้หญิงแรงๆอย่างฝ้ายจบ
คือมันแรงบนเตียงไง
อ่า
แรงบนเตียงแต่ว่ามัน
<laughs> ใช่
มันแรงบนเตียงแต่มันไม่แรงข้างนอกคือเป็นแบบแอบแอบอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะคือผู้ชายบางทีมันก็เรื่องมากนะเราแต่งตัวเรียบร้อยไปมันมองมามันก็บอกโหไม่เห็นสวยเลยพอแต่งตัวโป๊ก็ว่าว่าเราเป็นคนแรงแต่ถ้ามองอีกมุมนึงมองมุมของแฟนแฟนก็มีน่าจะเป็นสองประเภทแหละประเภทแรกก็คือคนที่รับไม่ได้คือไม่ชอบให้แฟนตัวเองแต่งตัวโป๊ๆแบบนี้เพราะว่าหวงชอบให้แฟนแบบว่าเรียบร้อยดูโทรมๆไม่ต้องแต่งตัว
ใช่ อือฮะ อือฮะ
ทั้งที่จริงๆแล้วก็ชอบมองผู้หญิงเซ็กซี่
ใช่ชอบมองผู้หญิงสวย
อืมไอ้พวกนี้คือไอ้พวกแบบว่า <laughs> มันสับสนในตัวเองอ่ะมันสับสนในตัวเองอ่ะมันสับสนในตัวเองอ่ะ
มันสับสนในตัวเองอะ
เออมันไม่รู้จะเอายังไงแน่นะครับกับอีกแบบนึงคือคนที่รับได้อย่างพี่เนี่ยรับได้เลย
รับได้เลยชอบเลย
ใช่พี่ชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊ะๆเพราะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ทำให้เราไม่อยากไปมองใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโหของเราก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องไปสนใจคนอื่นอีกให้คนอื่นเขามองดีกว่าก็แค่ได้แค่มองใช่ไหมไม่สามารถมาเอาไปได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคนของเราเนี่ยไปเล่นกับเขาด้วยอันนี้ก็อีกเรื่องนึง
<laughs> อือฮึ ใช่ ใช่ <laughs>
มันก็น่าใช่ไหมมันก็น่าแบบว่าแหมมันต้องหึงกันบ้างแหละแต่ถ้าเกิดเป็นแบบสไตล์แบบว่าถ้าน้องก็ไม่ได้เจ้าชู้อะไรแต่ชอบแต่งตัวเฉยๆอันเนี้ยโอ้โหเต็มที่เลยอยากจะเปิดอยากจะโชว์ชอบชอบชอบ
อือฮึ
ชอบ
ชอบมากๆเลยนะครับไปคำถามของทางบ้านมางดีกว่าที่เขาส่งเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะคำถามจากทางบ้านนะคะถามว่าถ้าแฟนเราจ้องจับผิดนู่นนี่นั่นจะไปไหนทำอะไรกับใครที่ไหนยังไง
อือฮึ
จะเราควรทำยังไงคะ
คือแฟนชอบจับผิดตลอดเวลาไม่ไว้ใจเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าสมมติต้องถามก่อนว่าถ้าเป็นน้องฝ้ายน้องฝ้ายจะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อึดอัดนะเหมือนแบบ
อืม
เราทำอะไรเราต้องเกรงไม่เป็นตัวของเราอย่างเงี้ยแบบอืมมันก็ลำบากใจอะ
อือฮึ ลำบากใจใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นฝ้ายฝ้ายว่าคุยตรงๆเลยดีกว่า
อืม
ใช่
นะในเคสนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอึดอัดไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรอกถ้าเป็นผู้ชายแล้วแฟนไม่ไว้ใจไม่วางใจไม่เชื่อใจเลยคอยเช็คคอยตามตลอดเวลาห่วงห้ามห้ามไปกับเพื่อนคนนั้นห้ามออกไปกินที่นั่นที่นี่นะครับต้องอยู่แต่บ้านอยู่แต่ห้องโอ้เป็นพี่พี่ก็อึดอัด
ค่ะ ใช่
เหมือนนกน้อยในกรงทอง เออถึงจะสบายนะแต่พี่ว่ามันก็ไม่มีความสุขหรอกฉะนั้นสิ่งที่เอ่อน้องนะที่ถามมานะควรจะคุยกับแฟนตัวเองนะควรจะบอกเขาตรงๆครับว่าเฮ้ยเราอึดอัดมากกับสิ่งที่คุณทำแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดว่ารักกันแล้วคุณไม่มีความสุขคุณไม่ไว้ใจกันขนาดเนี้ยก็อย่ารักกันเลยดีกว่าก็อย่ารักกันเลยดีกว่าก็อย่ารักกันเลยดีกว่า
ก็อย่ารักกันเลยดีกว่า
ไม่เห็นด้วยค่ะ
เนาะ แยกทางเลยดีกว่าครับเพราะว่าอยู่กันไปมันก็เท่านั้นมีแต่ความไม่ไว้ใจมีแต่ความไม่สบายใจ
ค่ะ
เนาะรักใครสักคนหนึ่งเราต้องไว้ใจถูกไหมฮะ
ใช่
สมมติถ้าเราคบกันถ้าเราเป็นแฟนกันเนี่ยต้องไว้ใจพี่เห็นไหมถึงถึงพี่จะเจอน้องๆสวยๆเยอะแยะมากมายหลายๆตอนก็ต้องไว้ใจพี่
ใช่ <chuckles> เหรอ <chuckles> อ๋อพี่จะหยอดเก่ง
ถึงถึงพี่จะหยอดเก่ง
<laughs>
<laughs> แต่ได้ผลเราก็ไม่รู้นะก็เอาเป็นว่าต้องคุยตรงๆนั่นแหละนะครับถ้าเป็นสมมุติเป็นฝ้ายฝ้ายจะคุยกับพี่ว่ายังไงเลยพี่เป็นคนที่ขี้หวงขี้หึงแบบโอ้โหขี้วีนมากเลยน่ารำคาญมากน่ารำคาญมากน่ารำคาญมาก
ค่ะ
น่ารำคาญมาก
ก็บอกตรงๆมาดีกว่าว่าเราไม่ชอบแบบนี้นะ
อืม
คบกันต้องให้ใจกันให้แบบให้เกียรติกันเชื่อใจกันอืมในเมื่อเรารักกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเรารักกันอยู่เราคงไม่สามารถไปรักใครได้อีกอะ
อืม อืม อืม
นอกจากถ้าเราจะไปรักใครได้อีกก็คงแบบหมดรักแล้วอะ
เออ
ใช่
จำไว้ฮะจำไว้ฮะจำไว้ฮะ
จำไว้ฮะ
ถ้าไม่ไว้ใจอย่าคบกันเลยดีกว่านะครับผมคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใช่ เมื่อเวลาถ้าเราไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วแบบเมาขาดสติ
อือหือ อือหืออืม
อืม แล้วก็พลาดพลั้งไม่มีอะไรกับเพื่อนเงี้ยแล้วควรทำยังไงคะ
มีใจให้เพื่อนไหม
ไม่รู้สิเมาอะ
คือคนคนเราอ๋อเมา
ใช่เมาไม่รู้
เมาไม่รู้เรื่องแล้วก็มีเซ็กกับเพื่อน
ใช่
อืมคือจริงๆมันก็มีสองกรณีกรณีแรกเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรกับเพื่อนเลยอ่ะต่อให้เมาให้ตายโอกาสพลาดมันก็ยากนะแต่อีกกรณีหนึ่งคือคนที่แอบมีใจให้เพื่อนบ้างคือแหมเพื่อนมันก็น่ากินอ่ะเพื่อนมันก็น่ากินอ่ะเพื่อนมันก็น่ากินอ่ะ
เพื่อนมันก็น่ากินอะ
อ๋อ
ถูกไหมสมมติเพื่อนแบบหล่อล่ำบึกขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบอดใจไม่ไหวก็กระไรอยู่ใช่ป่ะแล้วบังเอิญมันก็เมาต่างคนต่างก็มีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดใช่ไหมมันก็พลาดไปถามว่าผิดไหมถ้าเป็นฝ้ายฝ้ายคิดว่ายังไงครับ
เข้าใจเข้าใจ ฝ้ายว่าไม่ผิดนะ
ไม่ผิดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ผิดใช่เพราะว่าการจะรักกันไม่จำเป็นเพื่อนหรือไม่เพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่แบบพอมีอะไรกันไปไปแล้วปุ๊บ
อ่า อ่า
จะสานต่อหรือว่าจะหยุดแค่นั้นแล้วไม่กล้าหันหน้าคุยกันมากกว่า
อ
อื
ื
ม
มนะแล้วก็อีกอย่างคือจะตอบคำถามกับแฟนที่บ้านยังไงคือมีอะไรกับเพื่อนไปแล้วเออเป็นพี่พี่ว่ามันก็พูดยากนะพี่พี่ก็พลาดบ่อยนะ
<chuckles> <chuckles>
ล้อเล่นคือมันก็คงมีโอกาสบ้างแหละคือถ้าเพื่อนเรามันน่ารักจริงๆมันแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราชอบถ้าเป็นพี่พี่คงต้องขอคิดดูก่อนเลยว่าเออถ้าเป็นแบบเนี้ยเราควรจะตัดสินใจที่จะคบกับเพื่อนเป็นแฟนเลยไหมแล้วก็เลิกกับแฟนซะถ้าเกิดว่าใจเราเรารักเขาไปแล้วนะเราชอบมากๆไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ถึงกับอยากจะเลิกกับแฟนเพราะเรารักรักแฟนเราอยู่แต่ดันมีอะไรกับเพื่อนเนี่ยอันนี้คงต้องมานั่งคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยยังไงกันดีเราจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหรือจะอย่างเงี้ยเป็นกิ๊กกัน
ใช่
แบบเนี้ยถ้าให้ happy นะ อันนี้คือมันก็ผิดแหละ แต่ว่าแหมคนเราอะนะ คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรมากมายหรอกครับ คือถ้าเกิดคุณพอใจคุณก็คุยกันไปแล้วกันว่าโอเค ถ้าคุณคบแบบเนี้ยสามคนแล้วมันโอเคก็เอาแล้วกัน
อ่าฮะ
แต่ถ้าไม่ก็เป็นเพื่อนดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เลิกคบกันไปเลยพี่ว่ามันดูโหดร้ายไปอะ
ใช่แล้วอย่างมันพลาดไปแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้
ใช่
ใช่
คือมันก็ไม่มีใครตั้งใจที่แบบว่าเฮ้ยจะให้เสียเพื่อนหรอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เอาเป็นว่าก็ค่อยๆคุยกันกันแล้วกันนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ จะได้ไม่เสียเพื่อนด้วย แล้วก็ไม่เสียคนที่เรารักไปด้วยนะครับ เพราะไม่แน่นะ วันหนึ่งเพื่อนคนนี้อาจจะกลายเป็นแฟนของเราเลยก็ได้ ไม่มีใครรู้ถูกไหม
คิดให้ดีเลือกให้ดี
ใช่ๆ เพราะบางทีเพื่อนเนี่ยเข้าใจเรา
ใช่
มากกว่าแฟนเข้าใจเราซะอีก
แฟนเพราะว่ารู้ทุกเรื่อง
อืม รู้ทุกเรื่องครับ รู้หมดเลย รู้หมดเลย รู้หมดเลย
รู้หมดเลย
แฟนเราเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรสักอย่างเลย
ใช่ รู้หมดเลยว่า
นะครับเราปิดหมดเลย
อะไรกับใครมาก่อนแล้วบ้าง <laughs> ไม่ใช่ประเด็น
เออ นะฮะ พี่เป็นคนเปิดนะครับ ถามพี่ได้นะ
อ๋อ อ๋อ
ให้พี่เป็นเพื่อนสักคนหนึ่งก็ได้นะครับ
อ๋อ
เออ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆเลย คำถามวันนี้ครบสามคำถามแล้ว วันนี้เอ่อต้องขอบคุณน้องฝ้ายมากๆนะครับเดี๋ยวจะอยู่กันอีกตอนนึงเลยแหละ
ค่ะ
น้องฝ้ายวันนี้มีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
มีค่ะมีไวซีค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ผงบำรุงผิวหน้าใช้ผสมกับพวกเซรั่มครีมบำรุงผิวหน้าค่ะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสค่ะ
อ่า
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
มาพี่ถือให้มา
<laughs> มีตัวหนึ่ง
อันนี้คือไวซี
อันนี้เป็นสกินนี่พีทค่ะยาลดความอ้วนดักจับไขมันเผาผลาญไขมันมีรูปไฟด้วย
Skinny Peel นะครับ
ค่ะ
อืม อันนี้คือทานใช่ไหมครับ
ใช่ทานเวลาสองเม็ดก่อนอาหารเช้า
อืม น้องฝ้ายทานด้วยหรือเปล่า ใช้อยู่หรือเปล่า
ทานนะตอนนั้นอ้วนมากเลยอ้วนประมาณห้าสิบสองอะอ้วน
ห้าสิบสอง
แต่คืออ้วนแล้วอ้วนเบียร์ออกกำลังกายก็ไม่ลดทำไงก็ไม่ลด
อืม แล้วตอนนี้อะฮะ
แต่ ตอนนี้เหลือสี่สิบหก
สี่สิบหก ลงมาทั้งหมด
ค่ะ
หก กิโลโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วทานนานหรือยัง
ก็ไม่นานนะคะสองชุดเห็นผล
อืม
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะบอกก่อนเลยว่าเห็นผลในหนึ่งชุดเลยแล้วก็ตัวนี้ทำจากสมุนไพรญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเวียนหัวไม่มีโยโย่ผลข้างเคียงไม่มีแน่นอน
อือหือ ยังไงก็ใครที่สนใจก็ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยละกันนะครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่น้องฝ้ายเลย
ค่ะ
นะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมนะ ส่งเข้ามาได้เลยที่ Facebook แล้วก็ Twitter ของ zackylive นะครับ แล้วก็ใครที่ดูทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะ โดนใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ใครเป็นแฟนคลับของน้องฝ้ายก็ติดตามกันให้ดีกันแล้วกัน เดี๋ยวตอนหน้ายังอยู่กับเธอคนนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณด้วยกับสถานที่ใหม่ของเรานะครับ กับ The Garden Suite Resort นะครับ อยู่แถวบ้านพี่เอง นครสวรรค์เนี่ยถ้าใครมานะ ก็มาพักที่นี่ได้เลยนะครับ เขามีเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ เผื่อว่าคุณจะสนใจกันนะครับ เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า ห้า หก หก สี่ นะครับ ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า ห้า หก หก สี่ ครับผม อย่าลืมใครมาก็แวะที่ได้มีสระว่ายน้ำให้ได้แบบว่าพักผ่อนกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสถานที่ก็แล้วกัน แล้วก็เจอกันได้ทุกวันศุกร์นะครับ กับสุข-ศึกษานะครับ รายการที่เจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ